ครับกับผมสิบเอกกฤษกรสายลินครับจิตอาสาพระราชทานจากกองพันทหารสื่อสารที่ห้ากองพลทหารราบที่ห้าครับซึ่งรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ครับ สำหรับนี้ก็ผมก็อยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ย้อนรอยพระเศวตครับตำบลดินอุดมอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่นั่นเองครับสำหรับภาพบรรยากาศจะเป็นเช่นไรครับเดี๋ยวกับผมจะพาท่านผู้ชมไปชมณขณะนี้ครับไปกันเลยครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขออนุญาตพี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ได้ค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวกิติมาชดากรค่ะ ผู้ช่วยนักวิเคราะห์นโยบายและแผนองค์การบริหารส่วนตำบลดินอุดมค่ะ
ครับขออนุญาตทราบชื่อเล่นพี่หน่อยครับ
ค่ะเรียกพี่ปาได้
โอเคขออนุญาตพี่ปาพาท่านผู้ชมนะครับมารับชมสถานที่อุทยานประวัติศาสตร์ย้อนรอยพระเศวตนะครับ
ได้ค่ะค่ะ
ครับผม
ก่อนอื่นนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์ย้อนรอยพระเศวตของเราได้งบประมาณก่อสร้างจาก
ครับ
งบจังหวัดกระบี่นะคะเมื่อปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ก็เป็นการเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ว่า
ครับ
คล้อง
ของช้างครับผม
ช้าง หรือว่าจับช้างของคุณพระเศวตนะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องราวบอกเล่า โดยแบ่งทั้งหมดเป็นสี่โซนนะคะโซนแรกก็ก็จะเป็นทางเข้า
อืมสี่คนครับผม
ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ป้ายคงป้ายอุทยานนะคะ
อ๋อครับผม
โซนที่สองก็จะเป็นประติมากรรมช้างหกเชือก
ครับ
ซึ่งบอกเล่าว่าเอ่อเราสามารถคล้องช้างได้ที่ไหนจำนวนกี่ตัวนะคะตอนนั้นต้องเป็นตัวเนาะ
ครับผม ครับเป็นเป็นตัวครับ
ใช่ค่ะ ตอนคล้องก็จะมี มีพังนะคะ มีพังมีพังสี่แล้วก็มีพลายสอง
อืมทั้งสี่ ท้ายสอง
นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบอกเล่าเรื่องราว
ครับ
โซนต่อไปก็คือโซนอาคารจตุรมุขแล้วก็ห้องน้ำนะคะตรงนี้ก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่อง
ครับผม ครับ
ประวัติ
ครับ
ค่ะ ประวัติของคุณพระเศวตว่าคล้องได้เมื่อไหร่ที่ไหนนะคะ
ครับ
ตรงนี้เราคล้องได้ที่หนองเต่านะคะ
อ๋อน้องเต่า
หมู่บ้านหนองจูดค่ะอยู่ในตำบลยูดม
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของศูนย์เรียนรู้ยางพาราจังหวัดกระบี่ด้วยนะคะ
อืมครับผม
ตรงนั้นแล้วก็ เอ่อ พอคล้องได้จับได้เสร็จใช่ไหมคะ ก็จะมีการมาเลี้ยงเลี้ยงนะคะ
อืม
ตอนนั้นเลี้ยงเลี้ยงทั้งหกเชือก
ครับ ครับ
อ่ะเลี้ยงตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มันก็จะมีพื้นที่ที่บอกเล่าว่า เอ่ออาคารจตุรมุขคล้องได้ที่ไหนโดยใครและใครเป็นคนสัมปทานในการคล้องช้างครั้งนั้นนะคะ
ครับ อืม ครับ
และอีกอย่างหนึ่งอีกโซนหนึ่งนะคะโซนโซนที่สามก็จะเป็นโซนคอกช้างนะคะคอกช้าง
อืมเขาจากซึ่งอยู่ด้านหน้าครับผม
ใช่แล้วค่ะคอกช้างจำลองนะคะ แล้วก็พื้นที่ป่าก็คือทางเดินธรรมชาตินี่แหละค่ะ
ครับ
ประกอบกับว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลของเรานะคะ ได้ร่วมสนองพระราชดำรินะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะ หรือว่าอพสทค่ะ
ครับ
พื้นที่ป่าตรงนี้กำหนดเป็น แปดสิบสี่ ไร่นะคะ เป็นพื้นที่ป่าปกปักค่ะ
อ๋อ
ป่าปกปักทรัพยากรท้องถิ่น
สี่ไร่
ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลสนองภายใต้งานฐานทรัพยากรท้องถิ่นนะคะ ซึ่งมีหกงานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานที่หนึ่ง
อืม
ก็คืองานฐานงานปกปักก็คือ ปกด้วยพระบารมี ปักด้วยแนวเขต
ครับ
ซึ่งป่าตรงนี้เหมาะสำหรับการเรียนรู้ เพราะว่าเป็นป่าต้นน้ำป่าอุดมสมบูรณ์
ครับ
เป็นป่าต้นน้ำที่หล่อเลี้ยงชาวตำบลยูดม ซึ่งไม่แห้งนะคะตรงนี้ไม่แห้ง
อืม ครับ
น้ำไม่เหือดแห้ง พื้นที่ป่า เอ่อก็จะมีพันไม้หลากหลายนะคะ อีกอย่างหนึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นป่าพรุซึ่ง
อืมแบบผม
ใช่ค่ะมันจะเป็นการทับถมของอินทรีย์วัตถุวัชพืชเยอะตรงนี้
ครับผม
เมื่อก่อนอ่ะ เอ่อพื้นที่ตรงนี้พี่ลืมลืมนิดนึงก็เป็นพื้นที่นสรนะ
ครับ
เป็นพื้นที่ที่ประชาชนทุกคนใช้ร่วมกัน เป็นพื้นที่ป่านะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็กำหนดขอบเขตมาว่า ในการศึกษาข้อมูลฐานทรัพยากรท้องถิ่น ในงานที่หนึ่งงานปกปักเราก็จะมีในส่วนของการสำรวจพันไม้สำรวจทรัพยากร
ครับ
ทรัพยากรในท้องถิ่นทั้งหมดของเราก็มีกายภาพชีวภาพและทรัพยากรทางภูมิปัญญา
ครับ
ค่ะพื้นที่ตรงนี้บ่งบอกเอ่อล่าสุด ทางเราก็ได้ ได้ให้ความรู้แก่นักเรียนในพื้นที่และก็นักเรียนในอำเภอลำทับนี่แหละค่ะ
ครับ ครับ
ปีหนึ่งก็ประมาณสิบคณะนะคะ อย่างน้อยสิบคณะที่มา
อืม ที่เข้ามาศึกษาดูงานที่นี่ครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าแหล่งเรียนรู้ที่เป็นเชิงนิเวศหายาก
ครับ หายากใช่ไหมครับหายาก
ตอนนี้ ตรงนี้เป็นป่าที่สมบูรณ์ในระดับหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
พื้นที่ป่าตรงนี้สังเกตไหมคะ ทางเข้าก็จะเป็นน้ำแฉะนะแหล่งน้ำ
ใช่ครับเมื่อกี้
ตรงนั้นก็จะมีต้นไอ้บ่าวเยอะ
อืม
เพราะว่ามันเหมาะเหมาะกับพื้นที่ก็คือเขาจะอยู่น้ำแฉะแฉะจะสมบูรณ์มาก
อืม
ตรงนั้นจะเยอะมาก จะเป็นต้นกล้าเล็กๆแล้วก็ต้นต้นใหญ่พอประมาณหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็ถัดมาอีกประมาณสัก สามถึงสี่ร้อยเมตร
ครับ
ก็จะเป็นต้นหมากเจนะคะ เหมือนที่เราดู จะเป็นดินดินเยอะกว่านิดนึง
ครับ
ไม่มีน้ำอ่า ตรงนี้เราเราลองลองสังเกตนะคะ และระยะต่อไปอ่ะ มันก็จะมีในส่วนของหิน อ่าเหมือน
อืม นี่มันเป็นหินปูนถูกไหมครับพี่หรือว่าเขาเรียกอะไรภูเขาหินปูนไหมครับมันชื่อภูเขา
เป็น ก็เหมือนกับว่ามันมันมันดินมันยุบลงไป
อืมดินมันยุบลงไป
แล้วก็หินหินก็โผล่
ครับ อ๋อ
แต่ว่าข้างบนอ่ะ มันจะเหมือนเป็นพื้นที่สามฤดูหรือเปล่า
อืม
มีน้ำดินแล้วก็หิน
ครับผม อืม
อ่า แล้วก็ต้นไม้แต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกันนะคะคือ
ซึ่งจะจะเห็นได้ว่าป่านี้สมสมบูรณ์มากเลยครับอ่า
ถูกต้องค่ะ ได้เห็นความแตกต่างได้เลยนะคะ
ครับ
อ่า ตรงนี้ พืชหายากนะคะ ตรงนี้ชาวบ้านจะไม่บุกรุกนะคะ
อืม
เพราะว่าเหมือนที่บอกว่าพื้นที่ปกปัก ปกด้วยพระบารมีปักด้วยแนวเขตพื้นที่สาธารณะ
ครับ
อ่า ประชาชนทุกคนภูมิใจและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ที่พี่บอกว่า เราร่วมสนองพระราชดำริของสมเด็จพระเทพเป็นพื้นที่ป่า
โทษนะครับพี่ปลาครับรวมรวมพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับท่านรวมที่มีพื้นที่ชุ่มใช่ใช่ครับ
อ่ารวมพื้นที่ป่าด้วยใช่ไหมคะ เก้าสิบสองไร่ค่ะ
อ๋อเก้าสิบสองไร่
ค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ป่าแบ่งเป็นแปดสิบสี่ไร่
อืมพื้นที่ป่าแบ่งเป็นแปดสิบสี่ไร่โอเค
ใช่ค่ะ สมบูรณ์มากค่ะ
ครับ ครับและตอนนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่จุดสิ้นสุดทางนะครับจากอุทยานประวัติประวัติศาสตร์ย้อนรอยพระเศวตครับพี่ปาครับ
ค่ะ
เชิญพี่ปาพูดกับท่านผู้ชมอีกนิดนึงครับว่าระยะทางประมาณเท่าไหร่ครับจากที่เดินเข้ามาจากต้นทางที่ป่า
อ่า เส้นทางที่เราเดินสำรวจนะคะ เป็นพื้นคอนกรีตยกยกระดับประมาณหนึ่งเมตรเนี่ย
ครับ
ประมาณหนึ่งพันหนึ่งพันเมตรนะคะ
หนึ่งพันหนึ่งพันเมตร
แล้วก็สิ้นสุด
ครับผม
ตรงนี้ แต่ถ้าถามว่าเราจะหยุดการพัฒนาหรือว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวแค่นี้ไหม
ครับ ครับ
ไม่ค่ะ เพราะเรามีเป้าหมายนะคะ ว่าเราจะไม่ทำลาย พื้นที่ป่า
ครับ
นะคะ เราคงไว้ ในอนาคตเราอาจจะทำเป็นสกายวอล์ก
อืม
ไม่ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดงบประมาณเรามีนะคะแล้วก็เราขอในส่วนของส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
การทำสกายวอล์กเราคงไว้ซึ่งทรัพยากร
อืม
อ่ะเราไม่ไปทำลายเขา
ครับ
แต่ว่าเราจะมองในมุมสูง อันนี้คืออนาคตนะคะ แล้วก็มีแผนว่าจะทำและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว เพราะเราไม่ต้องการให้นักท่องเที่ยว เดินเข้าทางไหนออกทางไหน
อืมครับผม
เราต้องมีการ walk way
ครับ
ให้เขาได้เรียนรู้ในมุมสูงมุมต่ำและก็สัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ ครับผม
ปกตินักเรียนเขาชอบนะคะเขาก็จะมาจดการเรียนรู้ของพืชที่นี่แหละค่ะ
ครับ
พืชในในพื้นที่ป่า อันนี้คือบางส่วนนะคะ เพราะว่าในนี้เก็บเก็บได้เยอะ
ครับ อืมครับผม
แต่ว่าที่เราสามารถเก็บและนำเสนอ รวมทั้งสืบค้นข้อมูลพร้อมกับภูมิปัญญาในท้องถิ่นนะคะ
ครับ ครับ
ที่เขาก็จะบอกว่าเหมือนกับว่ามีต้นขี้แรดอ่า
อืม
ลักษณะของต้นขี้แรดเป็นยังไงกายภาพ
ครับ
กายภาพของเขาเป็นยังไง เป็นต้นไม้ยืนต้น
ครับ
ลำต้นสูงตรง
ครับผม
สำหรับทำอะไรอะค่ะ อันนี้เราก็ต้องมีการสืบค้นข้อมูลทางโซเชียลนิดนึงแล้วก็ภูมิปัญญาในท้องถิ่นนะคะ
ครับ
อ่ะ
อืม
ศาลานี้นะคะ ก็เหมือนที่บอกว่าเป็นที่พัก
ครับ
และก็เป็นศาลาของงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น
ครับผม
งานที่หนึ่งก็คืองานปกทรัพยากรท้องถิ่นนะคะพื้นที่ปกปักเราเห็นไหมคะ
ครับ
มันมี มีพืชพืชในพื้นที่ค่ะ ไม่ใช่แค่พืชนะคะ
ครับ
เราก็ยังยังมีสัตว์นะคะ
อืม
สัตว์ที่ว่าเราสำรวจได้ การสำรวจในที่นี้เราจะแบ่งการสำรวจเป็นเป็นพื้นที่โซน ซึ่งง่ายต่อการสำรวจจะได้ไม่ ทับซ้อน
ครับ
อ่า อย่างเช่นว่าเราก็จะแบ่งเป็น เอ่อห้าคูณห้า
อืม
แล้วก็สำรวจว่าในประมาณ ยี่สิบห้า ตารางเมตรอ่า
ครับ
มีพืชอะไร ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คืองานปกปักนะคะ
ครับ
งานปกปักทรัพยากรท้องถิ่นนะคะ หลักการก็คือเราต้องรู้พื้นที่ค่ะรู้จัก
ครับ
รู้รักค่ะ นี่กิจกรรมทำบ่อยนะคะที่เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อของอบตเองอย่างเช่นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะก็จะมีค่ายกลางวันส่งเสริมให้เด็กมานั่งทำกิจกรรม
ครับ
เรียนรู้ว่าพื้นที่เขามีอะไรบ้าง
ครับผม ก็จะเห็นได้ว่ามีน้องๆนักเรียนนะครับมาทำกิจกรรม
ใช่ค่ะ
ในภาพ ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับพาไปรับชมที่คลองช้างจำลองที่อยู่ด้านหน้าครับ
มาถึงจุดที่พี่เซอร์ไพรส์
พี่พาผมไปไหนครับเนี่ย
มาสิ
มันไปได้เหรอครับพี่
มันเป็นทางเดินธรรมชาติไง
โอเคครับไปครับท่านผู้ชมตามมาเลยครับ
ลำบากนิดนึงนะคะ
โอ้ย
แต่เด็กๆที่เคยมาเรียนรู้ที่นี่พี่ก็ลงทางนี้นะ
อืม
เพราะว่ามันจะมี ทางเดินที่สูงแล้วก็
อ๋อครับ
ทางเดินต่ำ เห็นไหม มันมีทางเดินแสดงว่าต้องมีคนเดิน
อืม
<laughs> มาเลยค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทาง
ตอนนี้เป็นคอนกรีตเหมือนกันเหรอพี่ป่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะมีงบแรกนะคะของงบจังหวัดตรงนี้แหละก็จะเป็นงบแรกเลยพื้นที่ก็ประมาณหนึ่งเมตรกว่า
อ๋อ อ๋อ อืม
ค่ะเป็นคอนกรีต
ครับ
สองร้อยเมตรเองก็จะไปออกที่คอกช้างได้เลยค่ะ
อ๋อ
มีต้นตะเคียนด้วยนะคะ
พูดถึงต้นตะเคียนแล้ว
ต้อง
ต้นใหญ่ไหมครับพี่ป่ะ
ต้นนั้นไงคะต้นที่ผูกผ้าค่ะ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนิดนึงเดินร้อนนิดนึงครับ
ต้นที่ผูก อันนี้ไม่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 สายมูนะคะ
อ๋อ
อยู่ที่ว่าความเชื่อของแต่ละคนนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ลบหลู่
ความเชื่อครับ โอ้ ครับ
ค่ะ
ต้นใหญ่
เพราะว่าเขาเกิดก่อนเราถูกไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ อันเนี้ยเมื่อก่อนเขาก็บอกเป็นต้นตะเคียน นะคะ มีรหัสด้วยใช่ไหมคะเห็นไหมพันไม้ของเรามีรหัสด้วย อันนี้เพื่อศึกษาของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะ
อืม
พื้นที่ต่ำ มีลำน้ำด้วยนะคะมีน้ำต้นน้ำ
คือน้ำใสพอสมควรนะครับ
ถูกต้องค่ะไม่มีการขุดหรือว่าไม่มีการลอกนะคะมันจะเป็นพื้นที่เดิมๆ
อ๋อ ครับ
เพราะพี่มองว่าถ้าเกิดเราไปลอกน้ำก็จะแห้งนะ
อืม
เพราะว่าให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขา
ครับ
อันนี้ก็คือคอกช้าง
จุดไคลแม็กซ์
ใช่ค่ะคอกช้างจำลองไคลแม็กซ์เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือ
ครับผม อืม
อายุการก่อสร้างนานเนาะแล้วก็เป็นการก่อสร้างด้วยไม้ค่ะ
อืมครับ อ๋อ
ที่มีภาพเดิมๆนะภาพเดิมๆสวยมากแต่ตอนนี้เราเราเข้าแผนที่จะปรับปรุงแล้วค่ะ
ครับ ปรับปรุงครับผม
เพราะว่าจะได้เป็นการเล่าเรื่องจากครบวงจรนะคะอ่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นการจำลองคอกช้างนะคะ
ครับ
เมื่อก่อนคอกช้างอ่ะก็จะมี มีการตั้งคอก
ครับ
ตั้งคอกที่เอ่อเหมือนที่พี่บอกว่าที่หนองเต่า
ครับ
นะคะ และการทำคอกอ่ะเขาก็จะใช้ต้นไม้ธรรมชาติในการทับถมก็จะมีช่วงที่เรียกว่าขาทรายดมขาทรายดมก็อย่างเช่นเอาต้นไม้ใหญ่ๆนี่แหละดมมาเป็นปากกว้างแล้วก็ไปหางรีบอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
เห็นไหมคะอันนี้เราย่อส่วนนะแต่การทำจริงๆอ่ะจากที่พี่ได้รับการถ่ายทอดมาจาก
ครับ
คุณลุงเปรมนะคะคุณลุงเปรมปุงเฟื่อง
ครับ
ท่านเป็นส่วนหนึ่งของ คณะจับช้างตอนนี้ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะ
อืม ที่ ที่จับพาสเวทได้ใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
ถูกต้องค่ะ ท่านก็เป็นเอ่อเหมือนกับว่า เป็นลูกน้อง เป็นลูกน้องในการ เขาเรียกอะไรอ่ะ
ท้องเหรอครับอ๋อทำก็อ๋อลูกน้องทำคลองด้วยครับ
ทำคอก อ่าทำคอก ทำคอกนะคะก็จะมีขาทรายดม
ครับ ครับ
ที่เรียกได้นะคะก็จะดมต้นไม้อ่ะเป็นข้อคอก
ครับ
คอกยาวเป็นการอำพราง ไม่ให้ช้างรู้ว่าเราทำคอก
อ๋อ
นี่ มีขาทรายดมขาทรายแข็งอ่าขาทรายแข็งมันมีชื่อเรียกนะคะ
ครับ ครับ อืม
ส่วนใหญ่อ่ะเป็นชื่อที่เป็นออกแนวของสตรี หญิงอย่างเช่นนางโยงสายคมพัดอย่างเงี้ยค่ะ มีชื่อเรียกนะที่มีก็ช้างจำลองให้ดูด้วยแต่ตอนนี้เขายืมไปจัดนิทรรศการ
อืม อ่า
งานสตรีอำเภอ แล้วก็ยังไม่ได้เอามาส่งมอบนะ
ครับ เจ๊ผมถามนิดนึงทำไมเขาต้องพี่ปาพอจะทราบไหมครับทำไมเขาต้องตั้งชื่อเป็นแบบคล้ายๆผู้หญิงแบบอืม
อันนี้ อืมมันมีความเชื่อ
เป็นความเชื่ออ๋
ใช่มันมีความเชื่อตัวเองสังเกตไหมว่าคลองช้างอ่ะการจับช้างการทำคอกช้างอ่ะ
อ ครับ
เขาขุดไปแค่ห้าสิบเซนนะ
ครับ
แต่ช้างมีพลังมหาศาลนะ
อืมใช่ครับ
แล้วทำไม
อืม
มันต้องอยู่ในศีลในธรรมด้วยไงคนทำอ่ะเขาต้องมีมนต์มีคาถา
อ๋ อ
ที่เคย ที่เคยรับราวของคนที่เคยทำคอกอ่ะเขาบอกว่าช่วงระยะเวลาที่เขาออกไปทำคอก
ครับ
เป็นเดือนสองเดือนอ่ะเขาห้ามห้ามแตะต้องผู้หญิงนะ
ครับ
ห้ามมีอะไรกับภรรยาด้วยนะ
อ๋อ อ๋อก็คือรักษาศีลก่อนจะไปคล้องช้างอีกอ๋ออ๋อบริสุทธิ์อ๋อครับผม
เนี่ยเป็นเรื่องราว ถูกต้อง บริสุทธิ์ อ่าใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือถ้าเกิดเป็นศาลาเนี่ยเขาไม่ใช่เรียกศาลานะ
ครับเขา
เขาเรียกว่าเอ่อ ห้างหม้อหม้อเท่า
อ๋อหม้อเท่า
หม้อเท่าคนที่ทำไรหม่นอ่ะ
ครับ
ให้ ให้ช้างเข้าคอกอะค่ะ
อ๋อ
ช้างช้างก็จะอยู่ในนี้ใช่ไหม
ครับผม
แล้วนี่คือคอก
อืม
อ่านี่คอก ก็จะต้อนเข้าไป
อ๋อตอนเข้ามาอ๋อ
ใช่ แล้วก็อยู่ในคอกนี้อะ
ครับ
จนจนจนกว่าเขาจะสงบสติอารมณ์ก็คือช้างป่าเนาะ
อืมช้างป่าครับ
อ่าจะจะไว้ประมาณ
ครับ ก็จะมีนิสัยดุนิดนึง
ถูก
ครับ
ถูกต้องแล้วมันก็มีช้างล่อช้างล่อไว้ออกไปข้างหลังข้างหลังอ่ะเวลาเวลาประตูออกอ่ะเขาจะเรียกว่าช่องไอเร่ไอราด
ครับ ช่องอะไรนะครับอีกครั้งนึงครับ
ไอเร่ไอราด
ไอ
<laughs> ไม่เพราะนะแต่ก็แต่ก็ได้อยู่ใช่ค่ะก็เอาขนาดขนาดที่ออกไปได้นี่แหละ นี่นี่แหละมันก็จะมีช่องเล็กๆแล้วก็มีไม้จับสำหรับเอ่อสำหรับที่ว่าทาบขา ทาบขาของช้างอะค่ะ
อืม ครับ
ก็จะมีช้างที่เราเลี้ยงนี่แหละแล้วก็ช้างที่เราจับได้นี่แหละ
ครับ ครับผม
ก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นตัวล่ออะค่ะ
อืมขอ
อ่า
ขออนุญาตย้อนถามพี่ปานิดนึงครับไอ้ช้างล่อนี้จำเป็นนะครับต้องเป็นช้างตัวเมียหรือช้างตัวผู้ก็ได้พี่ปาพี่ปาพอจะทราบไหมครับ
อืมตรงนี้พี่ไม่ชัดนะในส่วนของช้างล่อแต่พี่ว่าน่าจะเป็นช้างที่
อืมครับ ครับ
เอ่อเลี้ยงเชื่อง
อ๋อ
มากกว่า อ่าเพราะว่าเราบังคับเขาได้ไง
ครับครับอืม
เออเราเราบังคับเขาได้แต่เหมือนกับว่าให้คุ้นเคยล่อให้ออกมาอย่างเนี้ย
อ๋อครับ
เออเขาได้ที่อย่างนี้หรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวตรงนี้พี่ต้องไปหาข้อมูล
ได้ได้โอเคครับ
เพศผู้หรือเพศเมียเออใช่ค่ะ
ครับผม ครับพี่ปาครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงอาคาร
อันนี้คืออาคารจตุรมุขค่ะ
อ๋ออาคารจตุรมุขครับ
ก็จะเป็นในการ มีป้ายนิทรรศการแล้วก็บอกเล่าประวัติ
ครับ
ของช้างแรกคู่พระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราไงคะ
อืม ครับ
ค่ะ เห็นไหมคะ
ก็จะมีชื่อของพระเสวต
ใช่ค่ะอันนี้คือพระนามเต็มนะคะพระนามเต็ม
พระนามยาวมากเลย
ใช่ค่ะ ก็จะมีนักเรียนโรงเรียนนะคะโรงเรียนบ้านพวนแดงแล้วก็โรงเรียนบ้านหนองจูบ
ครับ ครับ
เขาก็จะมี การนำไปทำบทเพลงแล้วก็มีการรีวิวประกอบชื่อพระองค์ท่านแล้วก็ประวัติของท่านค่ะ
อ่า
น่ารักนะคะ นี่เลยค่ะประวัติ
ประวัติที่ประวัติตั้งแต่คล้อง
ใช่ ตั้งแต่คล้อง
อ๋อปีพศครับ
ชื่ออะไรความสูงเท่าไหร่นะคะแล้วก็ใครเป็นคนสัมปทานหม้อเท่าชื่ออะไรนะคะ
ครับ
อ่านี่แหละค่ะ จนถึงว่า ถวายเป็นช้าง
อืมครับ
นี่ค่ะ
นี่จะเป็น
เป็นความภาคภูมิใจของชาวตำบลดีอุดมเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภาพบรรยากาศการทำกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ อุทยานประวัติศาสตร์ย้อนรอยพระเศวตนะครับก่อนจากกันไปนะครับทางโรงเรียนจิตอาสามีเรื่องฝากประชาสัมพันธ์นะครับโดยโรงเรียนจิตอาสานะครับได้เปิดศูนย์เรื่องราวร้องทุกข์โดยให้ท่านผู้ชมได้ร้องทุกข์มาโดยผ่านห้าช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ผ่านทางเพจโรงเรียนจิตอาสานะครับช่องทางที่สองนะครับท่านผู้ชมสามารถแชทผ่านทาง Messenger ของทางเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสานะครับหรือจะเป็นช่องทางที่สามนะครับท่านผู้ชมสามารถแชท ที่ท่านผู้ชมชมไลฟ์สดนะตอนนี้นะครับหรือจะเป็นช่องทางที่สี่นะครับท่านผู้ชมสามารถโทรสายด่วนหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับหรือจะเป็นช่องทางสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็แจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านมานะครับพวกเรา ทหารจิตอาสาและประชาชนจิตอาสาทั่วประเทศนะครับจะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ท่านผู้ชมได้ทันใดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวจิตอาสาและทหารจิตอาสาทั่วประเทศนะครับโดยผ่านสี่แพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่หนึ่งนะครับช่องทาง YouTube ครับช่องทางที่สองนะครับช่องทาง Facebook นะครับช่องทางที่สามช่องทาง TikTok นะครับหรือจะเป็นช่องทางที่สี่ครับ ช่องทาง Instagram นะครับโดยท่านผู้ชมสามารถ search คำว่าเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ ฝากให้ท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับรอบหน้านะครับพวกเราชาวจิตอาสาและทหารจิตอาสาจะไปทำกิจกรรม พัฒนาที่ไหนนะครับฝากให้ท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ